ปิ้งกะปู <laughs> ทุลักทุเลแท้วะ <laughs> หลุดเบิด สบายดีพี่น้อง อยู่กับช่องกินเที่ยวไปกับสาวลาว สบายดีคนที่อยู่เมืองนอกแล้วก็ประเทศไทยประเทศลาวนะจ๊ะ มา มื้อนี้สาวลาวมีเมนู เมนูก็ทางบ้านเพิ่นขอมา <laughs> เมนูอันผู้ใดก็ขอมา นี่แทนแทน กะปูนา ผู้ใดก็เพิ่นว่านางเทื่อหน้าตำแจ่วกะปูแน่บ่ สาวลาวก็ลืมแล้ว เพิ่นขอดนละ หากะสิมาได้ ได้มานี่กะกะปูไล่ซื้อ <laughs> ไล่ซื้อนะ บ่แม่นไล่จับแต่ไล่ซื้อ เพิ่นมาขายให้สาวลาวล้างถ้วยอยู่ทางหลังเฮือน เพิ่นว่ากะปู กะปู กะปู แล้วบ่มีไผออกมาเด้บ่ <laughs> เพิ่นละไป สาวลาวละแล่นออกมา ปั่นรถถีบไปไวๆ ก็ได้แล่นนะนำ นี่แหละได้มา กะปูไล่ซื้อเด้อ มา เฮากะสิปิ้ง ปิ้งจะมาตำแจ่วเด้อ สิตำแจ่วกะปูเนาะ เมนูมื้อนี้ เอาไปนอกน้ำแข็งแต่ยังบ่สลบปานใด หนีบเลย หนีบแบบนี้เลย มื้อนี้แสงบ่ค่อยมี ก็สิมืดแน่ ฟ้าครึ้มมื้อนี้ ปูก็ฟื้นเบิดแหละ หลังจากสลบอยู่ดีๆ โตน้อยก็สิเอาไว้ดอง อ้าว มันคือติดกันแล้วบัดนี้ ไว้ดองใส่ตำบักหุ่ง อย่าหนีบมือข่อยเด้อ ย่านมันหนีบนะ หนีบแล้วบ่ปล่อยแหม ก็เลยย่าน หนีบแล้วบ่ยอมปล่อย เอ้า ปิ้งกะปู <laughs> ทุลักทุเลแท้วะ <laughs> หลุดเบิด มันฟื้นเลย จากสลบอยู่ดีๆ ฟื้นเลย เห็นบ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่ได้กินแล้วมื้อนี้เนาะ มาใช้วิธีใหม่แล้วบัดนี้ จะหนีบข่อย จ้ำเอาก็ได้ ปิ้งบ่ได้บ่ จ้ำเอา กะปูก็อึดๆ เด้พี่น้องเด้อ คู่มื้อนี่ มันก็เปลี่ยนไปเบิดล่ะ แต่ก่อนน่ะเคยหลาย เดี๋ยวนี้ก็ แต่ก่อนไปขุดเอาเนาะ ไปเบิ่งฮูกะปูอยู่นาน่ะ บ่ได้มีเลยเด้ ก็กินหลายบ่หรือว่า <laughs> มันก็เลยเบิด <laughs> ใส่กินหลายโพด มันก็เลยดับ ก็เลยได้ซื้อเพิ่น อยู่นาบ่ได้มีฮูกะปู หายาก เดี๋ยวไปปิ้งก่อนเด้อ ตึงสิมาจามไม้ต่อไป หอมกะปูจนผีก้องก้อยมาหานะ ปิ้งกะปูน่ะ พี่น้องได้ยินบ่ เว้านิทานให้ฟังก่อน ตอนยังน้อยนั้น เวลาไปนอนนาเนาะ เพิ่นว่าค่ำมาละห้ามจี้กะปู อันพ่อกับแม่เพิ่นว่า ผีก้องก้อยสิมา ผีก้องก้อยมักกินกะปู เพิ่น แล้วก็เว้าไปเว้าให้ย้านนะ เห็นกะปูแล้วเด็กน้อยมักจี้เด้ เอามาจี้ อย่าจี้กะปูได้ ผีก้องก้อยสิมา ว่าซั่น ใผฮู้จักผีก้องก้อยแน่ คอมเมนต์มาว่าผีก้องก้อยมักกินกะปู ตัวน้อยเฮาก็สิเอาไว้ดอง ซื้อมาถุงหนึ่ง นี่ ปิ้งมานี่ หอมๆ เลย หอม หอมเป็นตาหน่าย <laughs> หอมยังสิมาหน่ายอีก <laughs> ผีก้องก้อยสิมาได้บัดนี้ หอม <laughs> อ้าว ปิ้งผักหอมนำ ตั้งฉายาให้มักปิ้ง มักจี้ก็ว่าละ <laughs> มักป่นว่านะ มาจี้มะเผ็ดใส่นำเด้อ โอ้ย แซ่บเมนูนี้ บ่ให้เว้า ดึงหูออกก็บอกแล้วมัน จี้มะเผ็ดนำ เฮ็ดเผ็ดๆ เด้อพี่น้อง จั่งแซ่บ นี่เฮามีผักกับอยู่ ผักขะเม็กเหี่ยวในตู้เย็นละ มีแต่แนวเหี่ยวๆ นะ <laughs> มะเขือก็เหี่ยว โอ้ย โพดโพ จับหยังมาก็เหี่ยวเบิด ซื้อมาไว้ดนแล้วบ่ค่อยได้กินนะ มันเลยเหี่ยว พี่น้อง กะปูเฮาก็เป็นอันได้แล้วมั้ง ไหม้เลยนี่ก็ได้ นี่แหละ แต่แซ่บบ่พี่น้อง มา อันนี้ก็ได้แล้ว มันไหม้นี่ ก็สิมาปิ้งหมากเผ็ด เผ็ด หอมแดง กระเทียม ลงไปเลย อันอ้ายคนใดที่เพิ่นขอเมนูนี้มา อย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อ จัดให้แล้วเด้อ นี่ เมนูผีกองก้อย <laughs> ผีกองก้อยสิมาเนาะ เขาห้ามปิ้งกลางคืน ปิ้งกลางเว็นบ่เป็นหยังว่าซั่น <laughs> ตอนยังน้อยว่าพี่น้องเอ้ย พ่อแม่เพิ่นก็สิตั๋วบ่ หรือว่าจั่งใด เรื่องจริงก็บ่ฮู้ ความเชื่อเนาะ ไปนอนนาห้ามจี่กะปูตอนกลางคืนว่าซั่น แต่น้อยพันหลายให้ได้กะปู มีหมดทุกหม่อง นำห้วยนำหนอง คู่มื้อยากๆ แล้วพี่น้องเอ้ย สิ่งแวดล้อมมันกะบ่คือเก่าแล้วเนาะ เออ ฮ้อน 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 รอสักครู่ นะพี่น้อง สุกเบิดแล้วเครื่องเฮานี่ กะปู เมนูผีกองก้อย <laughs> อ่ะ เอาอันมะเขือลงไป ที่เฮาจี่ ผู้หอมแดงกะดำคือลืออยู่ ปอกเปลือกมันออกเด้อ นี่กะคิดอยากอยู่แล้ว ลาวก็ขอมาพอดี ก็เลยสิเอากะปูใส่เนาะมาตำ คิดอยากอยู่แล้วได้เมนูนี้ เพราะว่ามักกินอยู่แล้วเนาะ นี่กระเทียม พวกมือก็ดำแท้ นี่แหละ อาหารบ้านนาเนาะ มันก็ดำๆ ไปได้นะ กระเทียมข่อยก็จี่ไหม้เอาแท้ว่า บ่ทันใจเลย สุกใส่ถ่านนั่น ก็เลยดำคือลือเลย คักขนาดเมนูนี้ หอมไปฮอดผีกองก้อยพู้นละ เอ้า ไผขี่รถกายจนเหลียวหลังพู้นละ ห่วย ไผจี่กะปูเพราะว่า ໃສ່ຜັກຫອມ ຫອມກະປີ້ງແລ້ວເດີ້. ໃສ່ແປ້ງນົວ ຂາດບໍ່ໄດ້ຄວາມນົວ ຄວາມນົວບໍ່ປານີໃຜ. ໃສ່ເກືອ. ຕຳບາດນີ້. ຕາຍບໍ່ ຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງ ຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆ. ເຮັດກິນເອງດອກນີ້ <laughs> ຈາມກັນ ໄທເຮືອນເພິ່ນບໍ່ຖືຢູ່ດອກ. ຍາມຊິຈາມບໍ່ໄດ້ບອກໃຜເດ້. ເຫັນຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ມາ ກະປູເຮົາບາດນີ້ ພະເອກເຮົາ ແກະຕີນເພິ່ນອອກ. ກະປູຍາມນີ້ມັນໆ ພີ່ນ້ອງ ມັນຍ້ອຍໃສ່ເຕົາຖ່ານຈົນເບິດເລີຍມັນ. ກິນກັບອັນຜັກແວ່ນເດີ້ພີ່ນ້ອງ ກໍຄັກຄືກັນ. ເຮົາບໍ່ມີເນາະ ເຮົາມີຜັກຂະເມັກແທນກໍໄດ້. ເຄີຍກິນຢູ່ບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ? ຈີ່ກະປູແລ້ວກໍມາຕຳນີ້. ຫອມຂະໜາດ. ເອົານ້ຳປາຊິດໃສ່ອອງມັນແລ້ວກໍຈ້ຳເຂົ້າເນາະມັນ. ອອງມັນກໍຄືກະດອງປູ ລາວເຂົາເອີ້ນອອງ. <laughs> ມີແຕ່ປູແມ່ໂຕນີ້ ພໍມັນຈັ່ງມັນຫັ້ນແຫຼ້ວ. ມີແມງດາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕຳໃສ່ກັນນີ້ ໂອ້ຍ ຄັກຂະໜາດລະ. ເບິດແລ້ວບໍ່?
ກິນກະດອງປູນຳມັນ ມັນຂະໜາດ. ມາຕຳບາດນີ້ ຫຍັບເຂົ້າມານາງໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງນຳ. ໂອ້ຍ ຟົ້ງ. ນີ້ ເມນູປົ່ນແຈ່ວນີ້ ມັກຂະໜາດ ມັນປະຢັດດີພ້ອມ <laughs> ແລ້ວກໍມັກກິນພ້ອມ. ອັນໃດທີ່ວ່າມັນນ້ອຍນີ້ ເອົາມາປົ່ນນີ້ ໂອ້ຍ ໄດ້ກິນໝົດເຮືອນ ປະຢັດພ້ອມ ແລ້ວກໍແຊບພ້ອມເມນູນີ້ ກໍຄືປົ່ນໄຂ່ຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ເອີຍ ຖາມຊື້ກໍບໍ່ຂາຍເດີ ຕຳປົ່ນກະປູນີ້ ຂອງມັກແຫຼະ. ມາໃສ່ປາແດກມັນນະ ຂາດບໍ່ໄດ້. ນີ້ລະ ປາຕິໂທ ຫອມຂະໜາດເລີຍ. ຊີມເດີບັດນີ້ ຜັກຊີມ. ເຜັດ ບໍ່ວ່າຊິຕຳເຜັດໆເຖີ ຊີມໃໝ່ກ່ອນນະ. ໃສ່ປາແດກໜ້ອຍໜຶ່ງ ໃຫ້ມັນເຄັມໂລດ ມັນຈັ່ງປະຢັດດີ. <laughs> ຄ່ອຍຈ້ຳບໍ່ ເອົາແຫຼະ ໄດ້ລະ. ເອົາ ຂ້ອຍກໍບໍ່ມີຖ້ວຍໃສ່ລະບັດນີ້. ນີ້ ອອກຄວັນອອກຫູ. ເຜັດໆ ກິນກັບເຂົ້ານີ້ ຄັກຂະໜາດນັ້ນ. ມາເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ້. ຄັກຂະໜາດ.
นี่ผักของกับผักขะเม็กแห้ว มะเขือแห้ว เป็นแนวแห้วๆ เลยแบบนี้ พี่น้องแล้วล่ะ นี่ อาหารผีกองก้อยเฮา ว่าดูอยู่นะผีกองก้อยนี่ มาซีมบัดนี้พี่น้อง ข้าวเหนียวคุยเนาะมันนี่ มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน เพิ่นว่ากินอ่างอีกละ ผักลวก จักสิกินผักนำมื้อนี้ หลายผักกะดอก ปูผักขะเม็กกันล่ะ แซ่บไปเลย เฮ็ดให้เลยเด้ออ้าย ผู้ใดที่เพิ่นขอมาเนาะ คอมเมนต์เข้ามาในเด้อจ้ะ แซ่บนะพี่น้อง เอาล่ะ สาวลาวก็สิเอาเข้าไปให้ไปกินทางในเนาะ นำหลาน ครับพ่อ เอาละพี่น้อง ก็ขอขอบคุณขอขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชมกันเนาะจ้า ฝากคือเก่า ฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ้าพี่น้อง แล้วก็คลิปนี้สาวลาวก็มาฝากเพียงเท่านี้ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้าพี่น้อง ก็พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี